สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random ในหัวข้อ ในวันที่คุณนิ่งเงียบถอยห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวม คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ หมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่องกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวันที่คุณเลือกที่จะนิ่งถอยห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่สิ่งดีๆโอกาสดีๆโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่เราจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งสิ่งดีๆความรู้สึกของเราหัวใจของเราสิ่งที่เป็นคุณค่าในความรู้สึกของเราที่จะมอบให้กับใครคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของเรานะหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียได้โอกาสดีๆที่ได้อยู่กับคุณไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกสำหรับบางท่านอาจมีการที่ไปจับได้หรือไปโป๊ะแตกในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่มีความหวาดระแวงความไม่เชื่อใจความไม่ไว้ใจกับการกระทำของเขาคนนั้นสิ่งที่แตกหักพังไปความรู้สึกที่เจ็บปวดมันก็คงกลับคืนมาในความรู้สึกมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมในสิ่งที่เราเคยรักในสิ่งที่เราเคยแคร์ในสิ่งที่เราเคยผูกพันไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles วันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณคุณได้วางแบบแผนคุณได้วางเป้าหมายที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองแล้วในเส้นทางเดินของเราเราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่เข้าใจให้กับคนที่แคร์ใจให้กับคนที่รักกันในวันหนึ่งที่เขาไม่มีคุณเป็นฝ่ายเขาที่กำลังนั่งเหงาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเศร้าใจหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตกตะกอนแห่งความคิดว่าเขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไปในการที่เรามีแบบแผนในการที่เรามีเป้าหมายร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สองไม้เท้าการเฝ้ารอการรอคอยไม่รู้ว่าวันที่ผ่านมากี่วันแล้วในความรู้สึกของเราแต่มีคนที่กำลังอยากกลับมาในเส้นทางเดินเดียวกันกับคุณครั้งหนึ่งเขาไม่อยากจากคุณเขาไม่อยากปล่อยให้คุณไปไหนจากเขาอีกแล้วในเส้นทางเดินที่อยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมเดินในเส้นทางเดินนะครับเป็นพลังงานไพ่ ใน Ten of Pentacles Ten of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณ การที่มีเงินทองหรือการที่มีเงินเก็บ หรือการที่คุณกับเขาอาจจะมีการที่กลับมาพูดถึงเรื่องอนาคตคุยถึงเรื่องอนาคต วางแบบแผนร่วมกันอีกครั้งหนึ่งคิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันวานคิดถึงสิ่งเดิมๆหรือการกลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในมุมเดิม ในสิ่งที่เราคุ้นเคย ในสิ่งที่เราปลอดภัย ในสิ่งที่เรารู้ว่าอันนี้แหละคือความรู้สึกในตัวของเราเอง การกลับมารักตัวของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Judgment เป็นพลังงานไพ่ผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้ ไม่มีใครแก้กรรมให้กับใครได้ เราต้องแก้ที่ตัวของเราเองนะ การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำกับสิ่งที่ผ่านมากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันสามารถแก้ไขได้ในวันที่เป็นปัจจุบัน มีไพ่พลังงานไพ่การที่ตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ คนคนหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลัง ที่เหมือนได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขาในวันที่เขารู้สึกถึงความภาครักแห่งความรู้สึกมันเป็นเช่นไรนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน5ถ้วย5ดาบนะครับ เป็นพลังงานไพ่การเลิกราการหย่าร้างการมีอีโก้หรือการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือเป็นฝ่ายเราที่นิ่งแล้ว เป็นฝ่ายเราที่ยอมถอย เป็นฝ่ายเราที่ถอยห่างในวันที่เราเดินห่างในวันที่เราเดินถอยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเห็นกับคนคนหนึ่งในความเป็นจริงที่กำลังเจ็บปวดที่กำลังร้อนรนที่กำลังร้อนใจที่กลัวที่จะเสียคุณไปในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีความมุมานะ คนที่มีความมุ่งมั่น คนที่มีความ active ในเรื่องการงาน คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณทำด้วยใจ คุณทำด้วยความรัก คุณทำด้วยความทุ่มเท คุณทำด้วยความเอาใจใส่นะ มีพลังงานไพ่ใน8ถ้วยการเดินจากมีคนที่กำลังคิดถึงคุณในค่ำคืนนี้ในวันที่คุณเดินห่าง ยิ่งห่างไกลกับเขาเท่าไหร่เขายิ่งคิดถึงคุณมากขึ้นเท่านั้นในตอนนี้ในความรู้สึกของเขาเป็นฝ่ายเขาที่โหยหาหรือการลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Page of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับนะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Pentacles คือพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆความรู้สึกสามารถเปลี่ยนแปลงในตัวของเราเองได้ในความรู้สึกมันมีความรู้สึกมากมายที่เข้ามาแต่คุณจะรู้เลือกกับความรู้สึกที่ดีกับตัวของเราเองนะทุกสิ่งทุกอย่างเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันหนึ่งที่หมดรักในวันหนึ่งที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อ ในวันหนึ่งที่เราเริ่มที่จะปล่อยในความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับความเป็นห่วงกับความผูกพันออกไป มีคนที่กำลังคิดได้ มีคนที่กำลังตื่นรู้ว่ากับความรู้สึกและความคุณค่าที่คุณเคยมอบให้กับเขาในวันนั้น มันช่างเปี่ยมล้นไปด้วยสิ่งดีๆ มันช่างเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่น มันเป็นเปี่ยมล้นไปด้วยความดูแลและความห่วงใย มีคนที่คิดถึงวันที่คุณห่วงใยเขา มีคนที่คิดถึงวันดีๆ ที่คุณเคยมอบให้เขาในวันที่เป็นประสบการณ์ร่วมกันในวันหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันหนึ่งที่เราได้อยู่ร่วมกันในวันหนึ่งที่เราได้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์อาจเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจกับวันนั้นที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขา ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมารักษาหัวใจของคุณ เขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขา เขาอยากให้คุณเห็นคุณค่าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Judgment นี่คือการที่เรามาพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน มันเป็นการที่เราเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมา บางท่านอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรม บางท่านอาจจะเป็นคู่คนที่เกื้อกูลเกื้อหนุนคนที่เข้ามาแล้วมีความอบอุ่นซึ่งกันและกัน หรือคนคนหนึ่งที่กำลังตัดใจจากคุณไม่ได้นะครับ ขอประงาไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ Strength นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง ตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาวิงวอนหรือการกลับมาขอโอกาส เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแพ้ใจที่คุณเคยทำทุกสิ่งทุกๆอย่างให้กับเขานะ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองแล้วว่ากับความรู้สึกกับหัวใจดวงหนึ่งที่เคยผูกพันตอนนี้เขารู้ถึงความพลัดพรากคุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันหรือใจเดียวกันหรือจิตเดียวกันที่ยังตัดกันไม่ขาดมีพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญาข้อตกลงคำผูกมัดมีไพ่ของคนคนหนึ่งที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันที่เราเคยสัญญาในวันนี้ความคำมั่นคำสัญญายังอยู่ในความรู้สึกของเขาที่เขาเคยผิดสัญญากับคุณเขาอยากกลับมาแก้ไขกับการที่สัญญากันใหม่นะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords ความร้อนรนความร้อนใจความกังวลกระวายใจในวันที่รู้ว่าอีกคนหนึ่งกำลังห่างกับเขาไปทุกทีแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กังวลใจเป็นฝ่ายเขาที่ขาดคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเขาที่จะไม่ยอมเสียคุณไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Wands การให้คำปรึกษาการพูดการคุยคุณคือแรงผลักดันคุณคือคนที่เข้าใจความคิดคุณคือคนที่เข้าใจความรู้สึกของเขากับสิ่งที่ผ่านมานะคุณอาจจะเป็นฝ่ายหรือกาการที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจ ใครคนนั้นก็ไม่ได้แคร์เขาเหมือนตอนที่อยู่กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขามีความอบอุ่นหรือการที่ได้รับไออุ่นได้รับเสียงรอยยิ้มเสียงหัวเราะที่ยังก้องอยู่ในความคิดของเขาเขาอยากกลับมาได้ยินเสียงของคนที่คุ้นเคยของคนที่รู้ใจของคนที่แคร์ใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Devil นะ Devil คือการพันธนาการความรักความโลภความโกรธความหลง ในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบหวงแอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนตอนที่อยู่ไกลกันทำให้เขาเหมือนห่างคุณไปทำให้เขารู้สึกถึงความอ้างว้างและความโดดเดี่ยวในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองว่าเขาขาดคุณไม่ได้เขาอยากกลับมาผูกมัดเขาอยากกลับมาผูกพันตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาคลั่งรักคุณไม่ยอมจากคุณไปจะไม่มีวันที่เขาจะทำผิดซ้ำอีกแล้วในตอนนี้เขาอยากขอโอกาสการแก้ไขวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เขาอยากบอกคุณว่าอดีตที่ผ่านไปแล้วเขารู้สึกผิดเขาทำผิดว่าคือคุณไว้เขาอยากให้คุณลืมอดีตที่ผ่านไปเขาอยากทำวันเวลาปัจจุบันให้เป็นความทรงจำและเป็นอดีตที่คุณกับเขามีความรู้สึกดีๆหรือความทรงจำดีๆหรือการพูดคุยถึงเรื่องอดีตสิ่งดีๆร่วมกันนะทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งที่ผ่านไปกับวันเวลาหรือโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบการกระทำการพูดโกหกการทำลับหลังการปิดบังการซ่อนเร้นการไม่จริงใจในตอนนี้เขาอาจจะไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจกับคนที่ไม่ได้แคร์เขากับคนที่ไม่ได้สนใจเขาก็ได้นะหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ระหวาดระแวงกับคำพูดของเขากับการกระทำของเขาหรือการที่เขากลับมาคิดว่าทำไมเขาถึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่เขาหวังไว้ในตัวตนของเขาในความรู้สึกในตอนนี้ของเขามันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ได้รับพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่หลอกลวงกับสิ่งที่ผ่านไปหรือการที่เขาพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญหรือการที่คุณอาจจะรับรู้ความจริงกับอดีตที่ผ่านมาคุณเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้อภัยกับคนที่เรารักได้แต่การให้อภัยแล้วอย่าผิดซ้ำกับสิ่งที่ทำแบบเดิมๆสิ่งที่ทำแล้วมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ไม่อยากเสียใจเป็นฝ่ายเราที่ไม่อยากเสียใจกับการกระทำแบบเดิมๆของคนคนหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Nine of Pentacles นะ9เหรียญความสดใสความโสสวยรวยรอในแบบคุณการกลับมาอยู่ในที่เดิมของเราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองมากกว่าคุณค่าของเราเราเป็นคนที่มีแบบแผนหรือการที่เรามีคนที่วางแบบแผนอยู่ตลอดเวลาในตัวของเราเองหรือคนที่หาเงินเก่งหาเงินเยอะหาเงินมากหรือการที่เราดูตัวเองแลตัวเองได้ดีนะครับเป็นพลังงานไพ่ ใน7ถ้วยนะความฝันความหวังมีคนที่กำลังคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีความฝันและเคยมีความหวังร่วมกันโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่หาโอกาสดีๆนะการที่คนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาไขว่คว้าโอกาสที่ได้อยู่กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกหรือการที่วันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อยากทักทายอยากติดต่ออยากพูดอยากคุยกับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ผูกพันกับคนที่ห่วงใยกับเขานะมีคนที่อยากกลับมาร่วมในความอบอุ่นและในวันที่เป็นระหว่างคุณกับเขาการพบเจอการแก้ไขผลแห่งการกระทำในวันนี้เขาอยากกลับมาแล้วทำให้ดีที่สุดในความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งกลับเข้ามาเอาใจใส่คุณดูแลคุณคอย take care คุณความผูกพันและความผูกมัดนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเอาไป ใน Knight of Swords นะความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากหรือการกินไม่ได้หรือการนอนไม่หลับหลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณสะดุ้งตื่นขึ้นมาอยากให้ความฝันที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขาเป็นความจริงหรือตอนนี้เขากำลังสับสนกำลังคิดวกวนว่าจะทำยังไงที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่7ถ้วยการกระทำความทุ่มเทการแบกภาระความรับผิดชอบการกระทำของคนคนหนึ่งที่กำลังกลับมาพิสูจน์ตัวของเขาเองการกระทำตรงกับคำพูดกับความรู้สึกลึกๆในหัวใจการพูดถึงความรู้สึกออกมาด้วยความจริงและความชัดเจนด้วยความจริงใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างการที่เราจะให้โอกาสใครสักคนหนึ่งใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่าในโอกาสที่เรามอบให้เขาในวันที่เราได้มาพบเจอในวันที่เรากลับมาปรับความเข้าใจในวันที่เรากลับมาเคลียร์ใจ ขอดูพลังงานไพ่ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับเขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะครับมีพลังงานไพ่ในเด็กถือเหรียญนะคุณคือโชคดีคุณคือโอกาสดีคุณคือสิ่งดีๆในวันนั้นที่เขาทำให้คุณต้องเจ็บปวดในวันนั้นเขาขอโทษกับสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังอยากกลับมาเริ่มต้นขอโอกาสให้กับเขาได้กลับมาปรับเปลี่ยนให้เขาได้กลับมาแก้ไขผลที่เขาเคยทำไว้กับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งดีๆโอกาสใหม่ๆหรือเป็นฝ่ายเขาที่รู้ค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการยิ่งห่างไกลยิ่งทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาผูกมัดกับคุณแค่ไหนเขามีความรู้สึกที่ยังผูกพันและห่วงคุณมากในตอนนี้นะมันเหมือนกับการที่ยิ่งห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งกำลังคลั่งรักคุณหรือการกลับมา ครั้งเนี้ยเขาอาจจะไม่ยอมทำให้คุณเสียใจและผิดหวังอีกเดทการจบการเลิกราการพลัดพรากทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความพลัดพรากแห่งความรู้สึกเขาไม่อยากจากคุณด้วยการที่เขาอยากจากคุณด้วยความผูกพันเขาอยากจากคุณด้วยความรักและความห่วงใยมีคนที่รู้ใจมีคนที่เจ็บหนักในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่การที่เขากำลังแอบมองในเส้นทางเดินของคุณในวันนี้ไม่มีเขาอีกแล้วในเส้นทางเดินของคุณเหมือนคุณเป็นคนที่มีความสดใสเหมือนคุณมีคนที่มีความร่าเริงเหมือนคุณเป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ในวันที่คุณสำเร็จเขาอยากมีเป็นคนที่อยู่เคียงข้างและร่วมในเส้นทางเดินกับคุณตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจมากในสิ่งที่เขาไม่ได้เดินในเส้นทางเดินเดียวกันกับคุณอีกแล้ว8เหรียญหรือเขากำลังพัฒนากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวในตัวของเขาเพื่อเทียบเท่ากับคุณหรือการที่จะกลับเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินดูแลการ support ในเรื่องจิตใจและความห่วงใย Justice เป็นพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครสัญญาอะไรไว้รักษาคำมั่นคำสัญญาหรือในตอนนี้เขาอยากกลับมาสัญญากับคุณเขายังรักคุณอยู่เขายังแคร์คุณมากนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่กำลังมุมานะกำลังตั้งใจในเรื่องการงานทุ่มเทในเรื่องการงานอยู่นะมีพลังงานไพ่ The Magician การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุดการริเริ่มการเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองนะทุกคนผิดได้พังได้เผลอได้พลาดได้กับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาการที่พลาดแล้วไม่ซ้ำรอยกับอดีตที่ผ่านมาการแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบัน Queen of Wands ราชินีแห่งไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นความว้าวุ่นความกังวลใจมีพลังงานไพ่ Knight of Swords มีพลังงานไพ่ Eight of Cups มีไพ่พลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะการกลับมา support ในเรื่องดูแลหัวใจและความห่วงใยความห่วงใยหรือการที่เรายังลืมเขาไม่ได้หรือเรายังผูกพันกับเขาอยู่หรือการที่เราอยากจะถามหัวใจของเราว่าเรายังพร้อมให้โอกาสกับเขาอยู่หรือเปล่าแต่โอกาสที่เราจะมอบให้เขาเขาต้องไขว่คว้าโอกาสที่เรามอบให้เขาและเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเรานะเพราะเราไม่อยากที่จะเสียใจอีกไม่อยากที่ผิดหวังอีกไม่อยากที่จะ ทุกข์อีกแล้วนะมีพลังงานไพ่ความที่เราเดินจากหรือการที่เรายิ่งถอยห่างจากเขาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่โหยหาเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณในค่ำคืนนี้เป็นฝ่ายเขาที่แหงนมองไปบนฟ้าไกลกว้างใหญ่เหลือเกินเขาอยากมีคุณที่เป็นคนที่ร่วมความฝันร่วมความหวังร่วม ร่วมความรู้สึกเดียวกันนะมีแบบแผนเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรัก การพบเจอกันแล้วการแคร์ใจการปรับความเข้าใจ มีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณ เขาอยากจะทำวันที่ได้พบเจอกับคุณให้คุณเห็นในความรู้สึกของเขาว่าเขารักคุณมาก เขาแคร์คุณมาก เขาจะทำทุกๆอย่างให้คุณ ให้โอกาสและให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับอดีตที่ผ่านมานะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ